คุณจำได้ไหมครับ เมื่อปี 2502 ที่กรุงเทพยังไม่มีรถไฟฟ้า วันที่บ้านเรายังใช้เตาถ่านต้มน้ำ วันที่แค่ได้ยินคำว่า แม่จะพาไปเที่ยว ก็ทำให้โลกของเด็กคนหนึ่งมีความสุขแบบสุดๆ วันนี้ ผมจะพาคุณนั่งรถเมล์ย้อนเวลากลับไปกว่า 60 ปี ไปสัมผัสวันหยุดของเด็กชายคนหนึ่งในปี 2502 พร้อมบรรยากาศกรุงเทพในยุคที่ยังอบอุ่น เรามาย้อนกลับไปสู่ปี 2502 ใช้เวลา 1 วันเต็มไปกับการเดินเล่น กินขนม และชมเมือง ผ่านสายตาของเด็กชายตัวเล็กๆ วันนั้นเป็นเช้าวันอาทิตย์กลางเดือนเมษายน แดดเช้าอ่อนๆ ลอดช่องไม้ไผ่ตรงหน้าต่าง กลิ่นข้าวต้มกระเทียมเจียวลอยคลุ้งทั่วบ้าน แม่ยืนอยู่หน้าราวพลางพูดว่า ใส่ตัวนี้นะลูก วันนี้แม่จะพาเข้าเมือง แม่ใส่ชุดซิ่นทอลายที่ใส่เฉพาะเวลาพิเศษ มัดผมด้วยผ้าไหมสีแดง ทัดดอกพุดไว้ข้างหู มือข้างหนึ่งถือถุงผ้าลายตาราง อีกข้างหนึ่งกุมมือผมแน่นแนบฝ่ามือแม่ เราเดินออกจากบ้านไม้ริมคลอง ซึ่งอยู่แถวบางโพ ผ่านร้านโชห่วยที่เปิดเพลงลูกกรุงจากวิทยุทรานซิสเตอร์ ผ่านพุ่มดอกเข็มที่ผมเคยแอบเด็ดให้แม่ในวันแม่ปีที่แล้ว และเดินไปยังป้ายรถเมล์ไม้ที่มีคนรออยู่ก่อนแล้ว รถเมล์สาย 5 คันสีแดงเลือดหมูค่อยๆ แล่นมา เสียงเครื่องยนต์พร้อมควันสีขาวพุ่งจากปลายท่อ เด็กกระเป๋ากระโดดลงจากท้ายรถแล้วตะโกนเสียงดังว่า สาย 5 ไปพระนคร ท่าช้าง วังบูรพา ผมหย่อนเหรียญ 50 สตางค์ลงในมือแม่ แล้วขึ้นรถด้วยเท้าที่สั่นนิดๆ เป็นครั้งแรกที่ผมจะได้เข้าเมืองกับแม่ จริงๆ เรานั่งริมหน้าต่างไม้บานเลื่อน เปิดรับลมแรงๆ ที่ตีหน้าเบาะแข็งๆ กดหลัง แต่ไม่รู้สึกอะไรเลย เพราะหัวใจผมลอยไปไกลกว่าถนน แม่หันมาพูดเสียงนุ่มว่า เราจะไปไหว้พระก่อน แล้วแม่จะพาไปกินขนมที่ท่าช้างนะ ผมยิ้มกว้างจนเห็นฟันหลอ และเผลอกอดแขนแม่แน่นๆ โดยไม่รู้ตัวเลยว่า วันนั้นจะกลายเป็นวันที่ผมไม่มีวันลืมเลยจริงๆ รถเมล์แล่นผ่านสะพานผ่านฟ้าลีลาศ แล้วเลี้ยวเข้าเส้นทางพระนคร ผมหันมองซ้ายขวา ตึกแถวไม้เก่าๆ ค่อยๆ ถูกแทนที่ด้วยอาคารแบบยุโรป มีเสาธงตั้งตระหง่านอยู่กลางสนามหลวง แล้วแม่ก็สะกิดผม ถึงแล้วลูก ลงตรงนี้แหละ ผมก้าวลงจากรถอย่างตื่นเต้น ดินใต้เท้าเป็นฝุ่นปนทราย แดดยามสายเริ่มแรง แต่ลมยังพัดเอื่อยๆ เราเดินข้ามถนนไปยังวัดโพธิ์ ประตูวัดกว้างใหญ่ รายล้อมด้วยรูปปั้นหินจีนที่ผมเคยเห็นแต่ในรูป พื้นลานวัดร้อนระอุ แต่เงาโพธิ์เย็นเฉียบ แม่พาผมเดินเข้าไปกราบพระพุทธไสยาสน์องค์พระใหญ่จนผมต้องเงยหน้าสุดคอ ขณะเรานั่งพับเพียบอยู่หน้าองค์พระ แม่พูดเบาๆว่า เวลาเรามากราบพระนะลูก ให้คิดถึงคนที่เรารัก ให้ใจเรานิ่ง ให้ตาเรามองข้างใน ผมนั่งเงียบ แล้วก็หลับตาลง แม่ยิ้ม และลูบหัวผมเบาๆ แล้วพาเดินไปนั่งพักใต้ต้นโพธิ์ที่นั่นมีพระอาวุโสท่านหนึ่ง นั่งพัดใบลานเบาๆ แม่ยกมือไหว้ และพูดว่า หลวงพ่อเจ้าขา เด็กมันเพิ่งมากรุงเทพครั้งแรก อยากให้ได้พรดีๆ ค่ะ หลวงพ่อพยักหน้า แล้วพูดว่า ขอให้เป็นเด็กดี รักแม่ รักชาติ รักการเรียน โตขึ้นขอให้เจริญ แต่ก่อนจะเจริญต้องรู้จัก เจียม ผมไม่เข้าใจหรอกครับตอนนั้น แค่พยักหน้าตาม แต่แม่ยิ้ม แล้วหันมากระซิบว่า วันหนึ่งลูกจะเข้าใจ หลังจากกราบพระเสร็จ แม่จูงมือผมเดินออกมาจากวัด เราผ่านสนามหลวง ฝุ่นสีอ่อนลอย ฟุ้งตอนมีรถผ่าน ผมเห็นเด็กผู้ชายสองคนวิ่งแข่งว่าวกันอยู่ ว่าวงูตัวหนึ่งปลิวลอยสูง จนคนทั้งถนนต้องเงยหน้ามอง ผมหยุดยืนดูด้วยตาลุกวาว เราเดินต่ออีกไม่ไกล จนถึงจุดที่เรียกว่า ท่าช้าง เป็นท่าขึ้นเรือที่คึกคัก มีทั้งพ่อค้า แม่ค้า นักเรียน นักบวช นักท่องเที่ยว เสียงเรือหางยาวแล่นผ่านน้ำดัง ปรืนนนนน เสียงแม่ค้าตะโกนขายของดังจากแผงลอยริมทาง ลอดช่องนนทบุรี หวานหอมไม่ใส่สี ผมหันขวับทันที แม่ยิ้ม แล้วพยักหน้า เราเดินเข้าไปนั่งที่ร้านเล็กๆ ใต้ร่มไม้ โต๊ะไม้เก่าๆ ตัวหนึ่ง พื้นเปียกนิดๆ เพราะน้ำแข็งที่ละลาย แม่สั่ง ลอดช่องสองถ้วย คนขายใช้กระบวยตักลอดช่องสีเขียว ใส่น้ำกะทิสด แล้วป่อด้วยน้ำแข็งทุบ แม่ใช้ช้อนคนเบาๆ แล้วเลื่อนถ้วยมาทางผม กินสิลูก หวานเย็นๆ ผมตักคำแรกเข้าปาก ความเย็นจี๊ดขึ้นจมูก กลิ่นหอมของกะทิ และกลิ่นใบเตยตีขึ้นมา มันเย็นที่สุดในรอบปี และอร่อยที่สุดเท่าที่ผมเคยกิน ข้างๆ เรามีเด็กนักเรียนจากโรงเรียนอื่นมานั่งกินเหมือนกัน มีคนถือกล้องถ่ายรูปฟิล์ม มีคุณลุงหัวล้านเดินหิ้วกล้องใส่ฟิล์ม ถ่ายรูปขาวดำ แม่ครับ ถ่ายรูปได้ไหมครับ แม่หัวเราะ และบอกว่า เอาสิ เดี๋ยวแม่ให้ลุงถ่ายให้ แล้วเราก็ถ่ายรูปครอบครัวกันหน้าร้านลอดช่อง ภาพนั้นเป็นภาพที่ผมยังเก็บไว้จนถึงวันนี้ แม่ใส่ชุดซิ่นยิ้มบางๆ ส่วนผมหน้าตาเปื้อนลอดช่อง แต่ตากลมโตเป็นประกาย ใต้ท่าช้าง ในวันที่มีแค่กลิ่นกะทิ ลมแม่น้ำ และเสียงหัวเราะของแม่ เป็นวันที่ผมรู้ว่า ความสุขจริง ๆ ไม่ได้ต้องหรูหราอะไรเลย แค่นั่งข้างแม่ กินลอดช่องเย็นๆ ก็พอแล้ว แดดบ่ายเริ่มแรงขึ้น แต่แม่บอกว่า ไปอีกที่หนึ่งก่อนกลับบ้านนะลูก จากท่าช้างเราเดินไปตามถนนจักรเพชร ผ่านตึกแถวไม้ ที่เปิดร้านขายผ้าและแผงขายแว่นตา จนในที่สุดเราก็มาถึง วังบูรพา ที่นี่คือแหล่งรวมวัยรุ่น หนุ่มสาว นักเรียน นักศึกษาทุกสำนัก เด็กบางคนใส่เสื้อกล้าม กางเกงสั้น เดินกันเป็นกลุ่ม หนุ่มๆ บางคนหวีผมแสกข้าง ใส่รองเท้าหนัง เสียงเพลงลูกกรุงจากลำโพงหน้าร้าน แผ่นเสียงตรากระต่าย ดังลอยออกมา ผมไม่เข้าใจเพลงเท่าไหร่ แต่แม่ร้องคลอตามเบาๆ เราแวะที่ร้านไนติงเกลโอลิมปิก ร้านขายของทุกอย่างในยุคนั้น ตั้งแต่เสื้อผ้า รองเท้า ไปจนถึงของเล่น ตากผมลุกวาวทันทีที่เห็นชั้นของเล่น รถเหล็กแบบไขลาน หุ่นกระป๋องที่เดินได้ ปืนแก๊ปแบบมีเสียงดังแป๊ะๆ และลูกแก้วแบบใสมีเส้นสีด้านใน แม่ครับ ขออันนี้ได้ไหม รถเหล็กเหรอ ได้สิจ๊ะ ผมจำได้ว่าแม่หยิบเหรียญบาทจากถุงผ้า แล้วยื่นให้คนขาย แม่บอกว่า ตอนแม่เด็กๆ ไม่มีหรอกนะของแบบนี้ ลูกโชคดีแล้ว ผมจับรถเหล็กไว้ในมือแน่น แล้วหันไปยิ้มให้แม่กว้างที่สุด ก่อนออกจากร้าน แม่พาผมลองเสื้อเชิ้ตผ้าคอตตอนสีฟ้าอ่อนตัวหนึ่งเป็นตัวที่แม่เลือกให้ และบอกว่า โตขึ้น แม่อยากให้ลูกใส่แบบนี้ ไปสมัครงานดีๆ ผมไม่เข้าใจเท่าไหร่หรอก แต่ก็พยักหน้า และใส่เสื้อทับกับชุดเดิมไปเลย แดดบ่ายส่องผ่านกระจกของร้าน ข้างนอกยังมีเสียงรถร้อน เสียงคนขายกล้วยแขก และเสียงเพลงจากลำโพงไม้ แม่จูงมือผมออกจากวังบูรพา พร้อมพูดเบาๆ แวะสวนลุมกันหน่อยไหมลูก แม่อยากนั่งใต้ต้นไม้ และเราก็เดินต่อ พร้อมหัวใจที่อบอุ่นและเบากว่าทุกวัน ผมกับแม่เดินออกจากวังบูรพา มือในมือยังไม่ปล่อย บ่ายคล้อยแล้ว ฟ้าเริ่มเปลี่ยนเป็นสีทอง แม่ชวนขึ้นรถร้อนอีกคัน มุ่งหน้าไปยังสวนสาธารณะที่คนกรุงเรียกกันว่า สวนลุม ไม่นานเราก็มาถึง ทางเข้าสวนลุมด้านถนนราชดำริ มีป้ายไม้เขียนว่า สวนลุมพินี ด้านในมีต้นไม้ใหญ่ ร่มรื่น และผู้คนมากมาย บ้างเดินออกกำลังกาย บ้างนั่งพัก บ้างจูงลูกพาเดินเล่น แม่เลือกต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง ปูผ้าขาวม้าลงบนพื้นหญ้า แล้วนั่งพิงโคนต้นไม้ ผมนั่งลงข้างแม่ แล้วเริ่มเล่นรถเหล็กบนพื้นหญ้าและดิน ไม่มีคำพูดใดในช่วงเวลานั้น มีแค่เสียงนกร้อง เสียงลมพัด และหัวใจของผมที่จำภาพนี้ไว้ชัดเจน ผมขยับเข้าไปใกล้แม่ แล้วพูดเบาๆว่า แม่ครับ หนูจะพาแม่มาอีกนะ แม่ไม่ตอบอะไร แค่เปิดตา แล้วยิ้ม มืออุ่นๆนั้นลูบหัวผมเบาๆ เหมือนทุกที ก่อนเราจะเดินกลับ แม่แวะซื้อไอติมกะทิใส่ขนมปังให้ผมอีกก้อน แล้วเรานั่งรถกลับบ้าน คืนนั้น แม่ล้างเท้าให้ผมก่อนนอน แล้วพูดว่า วันไหนลูกมีลูก แม่หวังว่าลูกจะพาเขาเที่ยวแบบนี้บ้างนะ ผมนอนเงียบๆ และบอกตัวเองว่า ผมจะไม่ลืมวันนี้เลย ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปกี่ปี แม่จะยังอยู่ หรือไม่อยู่แล้วก็ตาม วันหนึ่งในปี 2502 วันหนึ่งที่แม่พาผมเที่ยวกรุงเทพ คือวันธรรมดาที่กลายเป็นวันมหัศจรรย์ในหัวใจของเด็กคนหนึ่ง และผมหวังว่า ถ้าคุณกำลังดูคลิปนี้อยู่ คุณก็คงมีวันพิเศษกับแม่ที่คุณยังจำได้ เหมือนผมครับ คุณยังจำได้ไหมครับ ว่าวันสุดพิเศษของคุณกับแม่ เป็นวันไหน และไปเที่ยวที่ไหนกัน